การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา การละเมิดลิขสิทธิ์ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่เห็นได้บ่อย ก็คือการคัดลอก ทำซ้ำ จำหน่าย จ่าย แจก หรือเผยแพร่ผลงานของผู้อื่น โดยไม่ได้ขออนุญาต หรือจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของ อย่างเช่น การคัดลอกภาพยนตร์เพื่อจำหน่ายหรือเผยแพร่ ทำให้บริษัทภาพยนตร์สูญเสียรายได้ หรือข้อมูลและรูปภาพในอินเทอร์เน็ตที่มีเจ้าของ ก็มีการคัดลอก หรือนำมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ก็มีความผิดตามกฎหมายเช่นกัน ดังนั้น การได้รับความคุ้มครองลิขสิทธิ์ จึงเป็นการควบคุมไม่ให้ผู้อื่นกระทำการใด ๆ ที่ถือได้ว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ จากการศึกษาถึงปัจจัยในประเทศภูมิภาคอาเซียน ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์กันมาก มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ซึ่งงานวิจัยของไวท์แมนได้กล่าวว่า การละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนหนึ่งมาจากทัศนคติของคนในประเทศในเรื่องดังกล่าว อย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา จะมีความอดทนต่อการละเมิดลิขสิทธิ์น้อยมาก นั่นแสดงให้เห็นว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีกฎหมายและการปฏิบัติที่เข้มงวดต่อการละเมิดมาโดยตลอด ทำให้พลเมืองมีทัศนคติไปในทางเดียวกัน คือผู้คนมีทัศนคติไม่ดีต่อการละเมิดลิขสิทธิ์ ตรงกันข้ามกับกลุ่มประเทศในฝั่งทวีปเอเชีย ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์สูง โดยปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือ ประชาชนพบเห็นการค้าขายอย่างอิสระเป็นเรื่องปกติ แม้จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายก็ตาม นั่นคือการละเมิดลิขสิทธิ์ในบางสังคมเป็นทัศนคติที่ไม่รุนแรงนั่นเอง สำหรับประเทศไทยถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่น่าจับตามองมากที่สุดในการละเมิดลิขสิทธิ์ประจำปี 2552 โดยการจัดอันดับของสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐอเมริกา